มารู้จักถั่วตัวสุดท้ายครับเขาเรียกว่าถั่วสไตโลนะครับถั่วสไตโลก็จะมีอยู่สองแหล่งในการผลิตนะครับ ก็คือสไตโลท่าพระแล้วก็สไตโลอุบลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสไตโลท่าพระนะครับ ถั่วสไตโลท่าพระนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น2อย่างนี้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
ครับ
เพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ ถั่วสไตโลนะครับก็คือถั่วใช้งานนะครับ
อายุการใช้โล
อายุการใช้งานประมาณ3ปีนะครับ ประมาณ3ปีนะแต่ว่าถั่วเนี่ยคือส่วนใหญ่มันเกิดเมล็ดเกิดอะไรมันร่วงไปแล้วมันก็เกิดง่ายนะครับ ถั่วสไตโลเนี่ย ปลูกง่ายนะครับ เม็ดเล็กๆ สีดำๆนะครับ หว่านแล้วก็โรย พอโรยปุ๊บแล้วก็หว่านแล้วก็หากิ่งไม้ลากกบหรือว่าคาดกลบนะครับ ไม่กี่วัน 4-5 วันก็เริ่มกันแตกแล้วครับ แตกกันเต็มแล้ว นี่คือลักษณะของถั่วสไตโลนะครับ นิยมมากในช่วงปีหลังๆเนี่ยครับ ปลูกใส่ลูซี่ได้หรือว่าปลูกแยกเดี่ยวได้ คุณสมบัติเด่นๆ คือโปรตีนสูงที่สุดในพืชตระกูลถั่วนะครับ ใบจะใหญ่พุ่มจะหนากว่าถั่วฮามาต้านะครับ ลักษณะใบคล้ายๆฮามาต้านะ แต่ว่าใบมันเรียวมันยาวกว่าตัวฮามาต้านะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมไปเทียบให้ดูในคลิปหน้านะครับ ใครที่สนใจถั่วสไตโลนะครับ ถั่วสไตโลอุบลก็สามารถโทรมาติดต่อกันได้นะครับ ของมีเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ปลูกในพื้นที่เนินพื้นที่ดอนนะครับ ตัวนี้จะไม่ชอบน้ำท่วมน้ำขังนะครับ เกี่ยวให้วัวให้ควายให้แพะให้แกะได้หมดเลย พวกกระตงกระต่ายก็ชอบกันนะครับ พืชที่ <laughs> ไม่ใช่สัตว์ที่กินพืชก็คือกินได้หมดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ